อีหยัง เอิ้นแม่เด้อ แม่ พ่อ พ่อ เอิ้นแม่ เอิ้นเป็นบ่ ฮะ เอิ้นเป็นบ่ บักหล่าเอิ้นเป็น เอ้า เป็นไผวะ เอ้า เอ้า คือเฮ็ดปากจั่งซั้น เอ้า คือหน้าเน่าแท้ <laughs> อย่าเฮ็ด เอ้า ผู้ใดน่ะ ฮะ ไผวะ จ๊ะ จ๊ะ เอ้า เบะดู เบะ เบะ ยิ้ม ยิ้มหวาน ยิ้มหวานๆ ดู ยิ้มเป็นบ่ เออ <laughs> ยิ้มหวานๆ เออ